สวัสดีค่ะ วันนี้แวะมาขัดผงโฮโลแกรมให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆลงสีพื้นไปเลยนะคะ2รอบ เอาสีที่เพื่อนๆชื่นชอบเลยนะคะ ต่อมาก็ลง top coat ให้ทั่วเลยนะ เข้าอบแล้วก็เราก็มาขัดผงตัวนี้กัน ผงตัวนี้ขัดออกมาสวยมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ขัดให้ทั่วเลยนะ ขัดเสร็จแล้วไม่ต้องเข้าอบนะคะ ปัดทำความสะอาดเศษฝุ่นให้เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วทา top coat ให้ทั่วเลยนะ แล้วก็เข้าอบ 60 วิเลยค่ะ จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ เอาเศษผงออกนะคะ เห็นมันโล่งๆนะคะ หาอะไรมาติดกันค่ะ ทา hard gel ไปเลย แล้วก็หาอะไรสวยๆมาติดนะคะ เข้าอบแล้วก็ทา hard gel เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความแข็งแรง ปิดท้ายด้วย top coat นะคะ นี่ก็จะได้อย่างนี้เลย เสร็จครบ 5 นิ้วแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ สวยมาก ไปทำตามกันเยอะๆนะ